สำหรับเกษตรกรรุ่นใหม่เนี่ย สิ่งที่สำคัญคือ Database คือฐานข้อมูลทั้งหมด คือวันนี้เราจะเห็นว่าบ้านเราเนี่ยนะครับ เวลาเราปลูกทุเรียน ทุกคนก็จะปลูกทุเรียนหมด ทำให้ราคาของทุเรียนเนี่ยมันเปลี่ยนไป วันนี้ถ้าเราปลูกยางเราก็จะแห่ไปปลูกยางกันหมด เพราะเกษตรกรเนี่ยขาดความรู้ในการที่จะ ให้ข้อมูลกับเกษตรกรจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นคนรุ่นใหม่เนี่ยผมคิดว่าสามารถที่จะหาข้อมูลหา สามารถที่จะรู้ว่า information ทั้งหมดเนี่ยในการที่จะวิเคราะห์ในการที่จะปลูกสินค้าแต่ละตัวเนี่ยเราควรจะปลูกอะไร มันไม่ใช่แห่กันไป แล้วทำให้ demand กับ supply มันไม่เท่ากันนะครับ มันยิ่งทำให้เกิดปัญหานะครับ เวลาที่เราปลูกมากๆ ต่อไปผม foresee ได้ว่าทุเรียนในประเทศไทยเนี่ยนะครับ เราจะราคาค่อนข้างถูกลง เพราะทุกคนแห่ปลูกหมด ทุกพื้นที่มันก็เหมือนกับยางที่เราปลูกอยู่นะครับ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่มากที่ผมคิดว่า หน่วยงานของภาครัฐ ต้องเป็นคนให้ข้อมูล นะครับ ว่าเราควรจะมีโซนไหนที่ปลูกอะไรได้ในอนาคตนะครับ ไม่ใช่ทุกคนก็แห่ปลูกเหมือนกันหมด อันที่สองที่ผู้ประกอบการรุ่นใหม่เนี่ยนะครับ ควรจะต้องเห็นว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดี เพราะว่า ถ้าสุดท้ายมันจะต้องตอบให้ได้ว่าต้นทุนโลจิสติกเนี่ยมันจะถูกกว่าไหม นะครับ เพราะว่าถ้าวันนี้โครงการอย่างนี้เราทำเนี่ยนะครับ แล้วมันทำให้ต้นทุนโลจิสติกมันถูกลง มันดีขึ้น ก็แสดงว่าผู้ประกอบการรุ่นใหม่ก็อยากหันกลับมาใช้ ถูกไหมครับ อันที่สามที่มันเป็น key success เลยเนี่ยผมคิดว่าคือคุณภาพของสินค้า วันนี้ต่อให้คุณส่งยังไงแล้วมันเน่ามันเสียมันมันเสียหาย สุดท้าย มันก็จะถูกเคลมแล้วก็เป็นเงินกลับมา มันจะไปแบกอยู่ที่ต้นทุนตัวตัวสุดท้ายของเราอีก เพราะฉะนั้นเรื่องคุณภาพของสินค้า เรื่องการรับรองจากผู้บริโภคเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เราอย่าไปคิดว่ามันเป็นเรื่องตลกนะครับ เรื่องนี้สิ่งที่สำคัญเนี่ยมันกลายเป็นว่าผมคำถามผมเนี่ยถ้าวันนี้ผมจะซื้อสินค้าตัวนี้ คำถามมีให้เลือกเต็มตลาดเลย แต่ทำไมผมต้องเลือกสินค้าอันนี้ เพราะมันมีคุณภาพไง เพราะมันเป็นสินค้าที่ดีไง เพราะต้นทุนมันราคาถูกกว่านะครับทำไมผมจะไม่เลือกซื้อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเข้าใจว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ สาม ประเด็นหลักๆนะครับ คือเรื่องของ demand กับ supply อันที่สองเนี่ยคือเรื่องของต้นทุนโลจิสติกที่มัน ที่เราผู้ประกอบการนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มเกษตรกรต้องกลับไปดู อันที่สามก็คือเรื่องของคุณภาพของสินค้า สาม ตัวนี้เป็นหัวใจที่สำคัญนะครับ ที่ เกษตรกรรุ่นใหม่ควรจะต้อง concern กับมันนะครับ ขอบคุณครับ